สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเพาะปลูกเดฟกันนะคะ นี่เลยค่ะเดฟของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเพาะปลูกโดยใช้ใบนะคะ ให้เด็ดใบติดขั้วไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปสัก10กว่าใบนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ใบเดฟมาแล้วนะคะ เรามาเตรียมดินกันเลยค่ะ อันนี้ดินของเรานะคะ ดินจะเป็นดินร่วนนะคะ แล้วก็เป็นขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวค่ะ อย่างละ1ส่วนนะคะ ผสมขุยมะพร้าวกับดินร่วนนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ผสมเสร็จแล้วค่ะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้โฟมนะคะ ในการเพาะปลูกครั้งนี้นะคะเราจะเจาะรูค่ะ เพื่อให้ระบายน้ำได้นะคะ เวลาที่ดินเราแห้งเราก็จะได้รดน้ำได้ค่ะ แล้วก็เอาดินใส่เลยค่ะเพื่อนๆเกลี่ยดินให้เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ใบเดฟเนี่ยค่ะ ปักลงไปเลยนะคะ ปักลงไปในดินเลยค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ฉีดน้ำค่ะเพื่อนๆ ใช้วิธีฉีดจากฟอกกี้นะคะ เพราะว่าจะสายน้ำจะได้เป็นฝอยๆนะคะ ดินจะได้ไม่แน่นค่ะ ฉีดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือจะมีรูระบายอยู่นะคะ ทำแบบนี้สามารถเก็บความชุ่มชื้นได้ค่ะ เราไม่ต้องไปรดน้ำทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งให้เรามาเปิดดูว่าถ้าดินแห้งเราก็พ่นฉีดพ่นแบบนี้ได้เลยค่ะ ล้างรากได้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ เหมือนแบบรากเขาติดดินนะคะ นี่ รากติดขุยมะพร้าวนะคะ ก็จะล้างยากนิดนึงนะคะ นี่ก็จะติดทุกใบเลยนะคะ แล้วทีนี้เวลาเราไปปลูกก็สามารถนำไปปลูกใส่กระถางต้องใส่ขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับนะคะ เขาจะได้โตไวๆอะค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาปักชำใบเดฟเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะปลูกให้ดูนะคะ การปลูกเดฟนะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ